สวัสดีครับ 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 วันนี้มาถึงที่วัด พุทธพรหมยานอีกครั้งแล้วครับ มาวันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครับ เดี๋ยวจะพาลงเรือนะครับ ลงเรือข้ามฟากไปที่วัดนะครับ ครับ ที่นี่วัดพรหมยานครับมาถึงแล้วครับ วัด พุทธพรหมยานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาซื้อตั๋วซื้ออันนี้ยี่สิบบาทนะครับ นี่นะครับ ค่าเรือข้ามฟากยี่สิบบาทนะครับไปแล้วครับ คนกำลังจะมานะครับ ตอนนี้ รอคนรอคิวยาว นะครับ วันนี้ คนรอคิวยาว มาขนาดแต่มาแต่เช้านะครับ วันนี้มาแต่เช้า นี่แหละครับ สวยๆงามนะครับ พระองค์ยืน ตรงท่าเรือข้ามฟากนะครับ ที่จอดรถสนามที่จอดรถหรือว่า ลานจอดรถเยอะแยะมากมายนะครับ คน ค่อนข้างจะเยอะแต่ก็จัดการได้ดีพอสมควรนะครับ ที่นี่กว้างขวางนะครับ นี่แหละครับ สวยๆงามๆตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามฟากข้ามลงเดินลงเรือข้ามฟากนะครับ ตอนนี้เรือเต็มแล้วครับ เรือเต็มแล้ว ตอนนี้เรือเต็มแล้วนะครับ เรือเต็มแล้ว เรือเต็มแล้วนะครับ ตอนเรามานี้เขากำลังปรับปรุงท่าเรือใหม่นะครับ เพราะว่า คนข้ามไม่พอนะครับ ต้องทำสองถึงสามท่าเรือ ไม่งั้นเรือรับส่งไม่ทันนะครับ นี่เรือรับส่งไม่ทัน ต้องทำท่าเรือใหม่นะครับตอนนี้อีกท่าเรืออันหนึ่งกำลังทำอยู่ แล้วก็ตรงนี้อีกนะครับ ตรงนี้ นะครับ เรือเข้ามาแล้วครับ เรือ เรือเข้ามาแล้ว อันนี้กำลังจะทำท่าเรือเพิ่มนะครับ ทำท่าเรือเพิ่ม ทั้งขึ้นทั้ง นั่นกำลังทำท่าเรือเพิ่ม ไปแล้วครับ ลงเรือแล้วครับ ลงเรือนะครับ นี่แหละครับลงเรือมาแล้วนะครับตอนนี้ลงเรือมาแล้ว ลงเรือมาแล้วนะครับ เรือกำลังจะออกแล้วนะครับกำลัง ถอนสมอแล้วนะครับถอนสมอลงเรือแล้วนะครับตอนนี้ เรือข้ามฟากไปยังอีกฝั่งนะครับ ข้ามฟากแล้วนะครับตอนนี้ กำลังวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับกำลังวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่คือแม่น้ำบางปะกง นะครับ แม่น้ำบางปะกงนะครับ นั่นแหละครับ ที่นี้คือแม่น้ำบางปะกง ตอนนี้เรือกำลังกลับลำแล้วนะครับกลับลำให้คนลงนะครับ กำลังจะเทียบท่าแล้วจะเทียบท่าแล้วนะครับ เรือกำลังจะเทียบท่า เรือเทียบท่าแล้วนะครับ ตอนนี้เรือเทียบท่าแล้วครับคนเริ่มลงแล้วนะครับ ที่นี่คือวัดพุทธพรหมยานนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ อันนี้เราข้ามมาถึงแล้ว นะครับ นั่นแหละครับ มาถึงก็จะมาถอดรองเท้าแล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนนะครับ อันนี้เป็นบันไดไม้นะครับ เดินขึ้นมา ไหว้พระข้างบนนะครับ วันนี้ สวยงามมากนะครับ อันนี้คือ รูปเหมือนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ สวยๆงามๆพามากราบมาไหว้ที่นี่คือวัดพรหมยาน วัดพุทธพรหมยานนะครับ อันนี้ก็มีการมาใส่บาตรนะครับ ตามวัน ของแต่ละคนที่ เชื่อถือนับถือนะครับ แล้วแต่ศรัทธาและ ญาติโยมที่จะมา ใส่บาตรพระนะครับ ใส่บาตรพระ ที่สุด เป็นสิริมงคลของแต่ละคนนะครับ อันนี้ก็วิว นี่ก็วิวนะครับ วิวน้ำแม่น้ำบางปะกงนะครับ นี่ก็คือการหยอดเหรียญทำบุญนะครับ ไหว้พระสวยงดงามนะครับ